หายไปแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ฟังเนื่องจากกระแสไฟฟ้าขัดข้องนะครับ ตอนนี้เรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ 94 FM ครับ ที่เพิ่งจบไปเป็นเพลงเก่าจาก 001 นะครับ ยอมตั้งแต่หน้าประตู พักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพร้อมกับ Horo Social กับ ดีเจ ก๊อตนะครับ วันนี้เนี่ยมีการเปิดคำทำนายดวงชะตาจากเลขท้ายบัตรประชาชน ซึ่งรอบนี้เป็นคำทำนายจากหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มด้วยนะครับ คุณผู้ฟังที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนนะฮะ 13 หลักเลขท้ายสุดเป็นเลขอะไร ดูไว้ให้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามฟังกันว่าถ้าเลขท้ายของคุณลงท้ายด้วยเลขนี้เนี่ยจะมีคำทำนายว่าอย่างไรนะครับ ช่วงหน้า Horo Social กับ ดีเจ ก๊อตครับ ใครที่ตอนนี้กำลังดูอยู่ใน Facebook Live นะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเลขลงท้ายของคุณเนี่ยลงท้ายเลขนี้มีความหมายว่ายังไง ทักมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage 94 FM Club นะครับ
มหกรรมลดสูงสุดจองเท่าไหร่ ลดเท่านั้น โครงการ The City หาดใหญ่ แยกคลองหวะ ถนนกาญจนวนิชราคาเริ่มต้นเพียง 1.35 ล้านบาท พร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่ากว่า 400,000 บาท จองเท่าไหร่ ลดเท่านั้น รับส่วนลดสูงสุด 1 ล้านบาท โปรดีที่สุดในหาดใหญ่ รีบจองเลย สิ้นสุด 3 ตุลาคมนี้เท่านั้น ช้าหมดโทรเลย 02 026 6658
12 ปี คือระยะเวลาแห่งการพิสูจน์คุณภาพ การเคลือบแก้ว New Technic การเคลือบแก้วมีหลายระดับ เราสร้างความแตกต่าง และยังคงยืนหยัดในคุณภาพระดับสูงสุด New Technic ผู้บุกเบิกการทำเคลือบแก้วคุณภาพพรีเมียม รายแรกของภาคใต้ที่ตอบโจทย์คนรักรถด้วยประสบการณ์ความชำนาญขั้นสุด เราเลือกและคัดสรรเคลือบแก้วระดับพรีเมียมที่ทรงพลังในคุณภาพ หาคำตอบได้ที่ New Technic World Class Center ถนน 30 เมตรหาดใหญ่ 074 365 365 New Technic ชื่อฉันที่สร้างความมั่นใจ
สแน็คดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความกรอบ ปลากรอบทวีวงศ์เคี้ยวกรอบตอบโจทย์ได้ประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ โปรตีนสูง ไขมันต่ำ คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากทะเล แค่ฉีกซอง ก็หอมกรอบอร่อย ปลากรอบทวีวงศ์สแน็คดีๆ ของดีประจำท้องถิ่น ซื้อกินก็ฟิน ซื้อฝากก็เฟี้ยว แค่ซองละ 25 บาท กรอบกรุบหยุดไม่อยู่ ต้องปลากรอบทวีวงศ์บนซองมีรูปปลาคู่สีแดง หยิบเลย ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วภาคใต้ ที่เดียวครบจบเรื่องบ้านที่ SCG Home บุญถาวร 3K Home Base หาดใหญ่ ไม่ว่าจะบิวหรือ renovate ก็มีสินค้าครบวงจรที่เดียวในสงขลา ตั้งแต่ประตูรั้ว ปูกระเบื้อง ซ่อมหลังคา ต่อเติมกันสาดห้องน้ำห้องครัว ติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมและไวนิลแบรนด์ดัง ทั้งวินเซอร์และทอสเทมจะงานโครงการ งานรับเหมาเทพื้นคอนกรีต งาน landscape แค่แวะมาที่นี่ ราคาดีดี แล้วยังมีโปรรู้ใจช่างด้วยนะครับ มีแบบอยู่แล้วก็แวะมาประเมินราคากับทีม SCG ได้เลยครับ SCG Home บุญถาวร 3K Home Base หาดใหญ่ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวัน ถนนเลี่ยงเมืองทางไปแยกสนามบิน 074 260 900 Facebook SCG Home หัดใหญ่ Holo Social Holo Social
Horo Social กับก๊อตนะครับ ปกติแล้วเนี่ยก๊อตอยากจะให้คุณผู้ฟังมีส่วนร่วมด้วยการส่งไลน์เข้ามานะครับ เพื่อที่จะสุ่มคำทำนายให้อ่านให้ฟังกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้กระแสไฟฟ้าขัดข้องไงคุณผู้ฟัง ระบบไลน์ของเราก็กำลัง reboot ระบบของตัวเองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้นะฮะว่าเลขลงท้ายบัตรประชาชนของคุณเนี่ยลงท้ายด้วยเลขนี้ แล้วมีความหมายว่ายังไง ตามคำทำนายของหมอกฤษคอนเฟิร์ม คุณสามารถที่จะเม้นเข้ามาได้นะครับใน Facebook Live ของเรานะครับ Facebook 94 FM Club ตอนนี้เรากำลังออกอากาศสดๆกันอยู่ ไปเริ่มกันที่ตัวเลขแรกสุดนั่นก็คือ คุณผู้ฟังที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 นะครับ เลข 0 เขาบอกว่าเป็นคนที่ดวงชะตาดี มีวาสนา บารมี มีบริวารแวดล้อม เป็นคนชอบจัดการแล้วก็กล้าตัดสินใจนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่เลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 ครับ เลข 1 ดวงชะตาของคุณนะครับ เป็นคนนุ่มนวลอ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอ เป็นคนที่มีจินตนาการบรรเจิด รักสวยรักงาม เน้นความสุขอิสระมากกว่าการยึดติดวัตถุและเงินทองนะครับ ลงท้ายด้วยเลข 2 ครับ เลข 2 เนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้ตัวเองหน้าตอบนะคุณผู้ฟัง จะต้องมีใบหน้าที่กลมแล้วก็มีแก้มโหโงเห้งถึงจะดีถึงจะร่ำรวย ผอมมากก็จะต้องทำให้ตัวเองมีเนื้อมีหนังหน่อยนะครับทำผมปิดหน้าคนก็จะดีขึ้น แล้วก็ควรมีน้ำใจใกล้ตัวนะครับ ถ้าวางน้ำใจ ถ้าวางน้ำอ๋อน้ำไว้ใกล้ตัว ไม่ใช่น้ำใจ ถ้าวางน้ำไว้ซ้ายมือก็จะรวย ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะลำบาก จะมีโอกาสเป็นคุณหญิงคุณนาย เป็นอาเจ้เป็นเท่าแก่เนี้ยแน่นอนครับ คุณผู้ฟัง ต่อไปคุณผู้ฟังที่เลขลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข 3 ดวงชะตากล้าแข็ง เข้มข้น ประจนภัย รักความถูกต้อง เป็นคนเอาการเอางานแล้วก็จริงจังกับทุกเรื่องนะครับ เลข 4 ครับดวงชะตาเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งฉลาดพูดและชำนาญการเขียนเข้ากับคนได้ดีแล้วก็ปรับตัวได้ดีด้วยนะครับ ลงท้ายด้วยเลข 5 ครับจะมีคนนับหน้าถือตาเข้าอกเข้าใจผู้อื่นดีมาก มีคำแนะนำดีๆเป็นคนซื่อสัตย์เที่ยงตรงประพฤติดีประพฤติชอบแล้วก็เป็นคนรอบคอบด้วยนะครับ ลงท้ายด้วยเลข 6 ครับดวงชะตามีบุญวาสนาบางครั้งแม้จะสะดุดล้มคุกคลานมีอุปสรรคก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะครับเข้ากับคนง่ายโดดเด่นแล้วก็เป็นขวัญใจคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าเกิดว่าเลขของคุณลงท้ายด้วยเลข 7 ครับดวงชะตาดีแต่ก็มีช่วงล้มลุกคลุกคลานบ้างนะคุณผู้ฟังเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจกับทุกเรื่องมักจะเจอการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นการงานหรือที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งชีวิตก็ตามนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณลงท้ายด้วยเลข 8 นะครับ เลข 8 เป็นคนร่าเริงลุ่มหลงอะไรง่ายๆทำอะไรมักดื้อรั้นที่สำคัญที่สุดต้องระวังเรื่องการพนัน เพราะว่าอาจจะทำให้คุณหมดตัวได้ และท้ายสุดลงท้ายด้วยเลข 9 ครับ เลข 9 เขาบอกว่าเป็นดวงชะตาชีวิตที่ดีนะครับชีวิตจะรุ่งเรืองมักจะทำอะไรราบรื่น อุปสรรคในชีวิตนั้นมีบ้างแต่ก็ผ่านไปได้ทุกครั้งเป็นคนมีปัญญาดีมีสัมผัสที่ 6 ด้วยนะคุณผู้ฟังชีวิตสุขสบายอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มค่านะครับ
94 FM.
คุณกำลังฟัง 94 FM Club.
นี่คือคำทำนายสำหรับเลขลงท้ายบัตรประชาชนทั้ง 10 หมายเลขนะฮะ0ถึง
FM.
9 นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังเป็นคำทำนายที่เปิดมาโดยหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มนะครับย้ำกันเสมอว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องไหนให้คุณได้ติดตามฟังกันอีกเนี่ยคุณสามารถที่จะติดตามรับฟังได้นะครับสำหรับ Horo Social กับ ดีเจ ก๊อตทุกวันอังคารพุธและพฤหัสบดีนะครับบ่าย 3:30 นเป็นต้นไปสดๆแบบนี้ที่ 94 FM Club เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าส่วนเทปนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูย้อนหลังใน EP นี้นะครับสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้ใน Facebook และ YouTube 94 FM Club ด้วยนะครับ
Holo Social Holo Social.